เกิดเหตุคนร้ายยิงชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเสียชีวิต1คนที่จังหวัดยะลานะครับส่วนสาเหตุทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ติดตามอยู่นะครับซึ่งคาดว่ามีการปะทะกันที่อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวได้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ฝ่ายความมั่นคงก็ยืนยันว่าได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชน พันเอกบรรพต พูลเพียรโฆษกกรมน.เปิดเผยรายงานขั้นต้นการติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลปะโดอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีโดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อค่ำวานนี้ผลการปฏิบัติในเบื้องต้นผู้ต้องหายินดีมอบตัว2คนแต่ในขณะนี้ ในขณะเข้าพื้นที่นะครับผู้ต้องหาพยายามต่อสู้ทำให้ทางเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ3นายผู้ต้องหาเสียชีวิต1คน พลเอกอุดมเดช ศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผอ.รมน.ได้ขอบคุณหน่วยและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ยึดถือปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายโดยเคารพหลักสิทธิมนุษยชนและขอให้กรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าได้ชี้แจงเหตุผลและความจำเป็นต่อสาธารณชนในการติดตามจับกุมบุคคลตามหมายจับโดยให้ลำดับภาพเหตุการณ์ตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในขณะที่ผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนต่างรับรู้รับทราบร่วมกันในระหว่างเกิดเหตุ ส่วนที่จังหวัดยะลาเกิดเหตุชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเสียชีวิต1คนที่บริเวณริมบ่อน้ำใกล้กับป้อมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหมู่ 4 บ้านบันนังกูแวตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาทราบชื่อคือนายดารีอาบูอายุ32ปีชาวบ้านบันนังกูแวถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดพบปลอกกระสุนปืนในที่เกิดเหตุจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานและจากการสอบสวนทราบว่าในขณะที่นายดารีขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่บริเวณที่เกิดเหตุแล้วเดินลงไปดูชาวบ้านที่กำลังหาปลามีคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืนยิงใส่ทางด้านหลังส่วนสาเหตุคาดว่าต้องการสร้างสถานการณ์แต่ยังไม่ได้ตัดทิ้งเรื่องส่วนตัว